เราจะปลูกพันธุ์มะเขือเทศของสายพันธุ์ยุโรปนะจะใช้สายพันธุ์ Solarino แล้วก็ Fortesa แล้วก็มีพันธุ์อะลูลูมะเขือเทศนี่คือสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกวันหลังจากที่ผลผลิตเขาเริ่มออกแล้วเริ่มแดงแล้วเนี่ยอย่างฟาร์มของเราเนี่ยเราก็จะขายมะเขือเทศอยู่ที่กิโลละ300 บาทนะครับสายพันธุ์นี้ถ้าเกิดได้ลูกค้าได้ลองแล้วครับเขาก็จะชื่นชอบกันเพราะว่ารสชาติมันหวานอร่อยนะครับ มันจะไม่ได้เหมือนพันธุ์ไทยพันธุ์ไทยคือทานไปแล้วบางทีมันยังมีติดเปรี้ยวติดจืดนิดนึงแต่อันนี้คือรสชาติจะหวานเลยที่ผมเคยวัดได้นี่ก็มี10 บิกได้เลยครับตลาดของมะเขือเทศนี่คือดีมากเลยครับตอนนี้ก็คือว่ามันไม่เพียงพอต่อการจัดจำหน่ายให้กับลูกค้า ก็เดี๋ยวก็จะมีการปลูกเพิ่มอีกประมาณ2โรงเรือนครับ มาดูแปลงผักที่เราเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผักสลัดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ30วันนะครับหลังจากที่เราลงแปลงปลูกไปแล้วนะครับอย่างอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงของเก็บเกี่ยวและเราก็จะทยอยตัดผักไปอย่างอันนี้ครับก็จะเป็นคอสนะครับผม ผักสลัดคอส ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก red coral นะครับผักส่วนนี้จะเป็น red coral ตัว ทางนี้ก็จะเป็น สีแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น red oak นะครับเมื่อก่อนผมจะปลูกอยู่ที่พื้นแต่รู้สึกว่าการจัดการมันลำบากผมก็เลยยกแคร่ขึ้นมาแล้วอีกอย่างก็คือยกแคร่เนี่ยคราวนี้เราก็จะมีการจัดการที่ง่ายขึ้นคือเราไม่ต้องไปนั่งก้มนะครับก้มปลูกผักรู้สึกว่า ระบบการระบายอากาศนะครับของดินนะครับมันระบายได้ดีกว่าแล้วทำให้ผักเนี่ยครับโตมากกว่าอยู่กับพื้นนกกระจอกเทศตัวเล็กๆครับเขาชอบมาจิกใบ ผักแล้วมันทำให้มันแหว่งนะครับผมก็เลยลองทดลองเอา ซีดีมาแขวนดูเพื่อให้เขาสะท้อนดูว่านกเขากลัวหรือเปล่าแต่เท่าที่ทดสอบดูก็รู้สึกว่านกเขาจะไม่ค่อยมากวนแล้ว ฮะก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ได้ผลนะครับที่ฟาร์มของเราก็จะปลูกอยู่ประมาณ10 ชนิดได้ครับ นะฮะ ลูกค้าที่ชอบก็จะมีสลัดหลักๆก็ที่ปลูกเยอะหน่อยก็คือพวก green oak red oak cos Finlay แล้วก็ butterhead ผักอินทรีย์ของเราเนี่ยครับที่ฟาร์มผมจะขายอยู่ที่กิโลละ120 บาทค้าที่เขาเข้ามาซื้อก็จะมีทั้งที่หน้าฟาร์มนะครับ แล้วก็จะมี ลูกค้าออนไลน์ที่สั่งจากผ่านหน้าเพจของเรานะครับอย่างผักสลัดเองของผมตอนนี้ก็ไม่พอขาย <laughs> แต่อนาคตเนี่ยคงต้องไปขยายเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ